ถ้าท่านผู้ชมติดตามผมมานานโดยเฉพาะในช่วงหลายปีหลังรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิจะทราบดีว่าผมเป็นคนแรกๆในประเทศไทยสนับสนุนและผลักดันเรื่องประชาธิปไตยทางพลังงานและการปลดแอกด้านพลังงานมาตลอดเพราะเรื่องพลังงานนั้นแทรกอยู่ในทุกอนูของชีวิตประจำวันของเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ท่านผู้ชมก็ทราบว่าต้นทุนพลังงานของแต่ละครอบครัวนั้นสูงมากไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าน้ำมันรถค่าแก๊สถ้ารัฐเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถปลดแอกและควบคุมต้นทุนชีวิตด้านพลังงานได้ก็จะช่วยลดภาระในการใช้ชีวิตของประชาชนเป็นสิบสิบล้านคนได้อย่างมหาศาลไม่ใช่ให้เขาต้องรอรัฐออกนโยบายประชานิยมมหาเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องลดค่าไฟลดค่า เอฟ ที ลดค่าน้ำมันเบนซินลดค่าแก๊สทั้งๆที่เราก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลพวกนี้จริงๆแล้วมันคือคนปล่อยคนเปิดไฟเขียวให้ทุนพลังงานต่างๆมาขูดรีดเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่พอลดราคาพลังงานให้เราทีก็ออกมาทวงบุญคุณจากประชาชนเอาละครับเกริ่นท่านผู้ชมมานานแล้วถึงนัยยะและความสำคัญกันเรื่องนี้แหละในส่วนของการปลดแอกพลังงานผมเคยนำเสนอไอเดียเรื่องโซลาร์รูฟหรือการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านหรืออาคารเพื่อแปลงแสงแดดให้เป็นไฟฟ้าใช้ในบ้านช่วยลดค่าไฟได้แบบเห็นผลชัดเจนแถมยังเป็นพลังงานสะอาดที่ช่วยลดมลพิษด้วยให้กระจายไปทั่วประเทศมาหลายปีแล้วอย่างที่เคยกล่าวไปซึ่งหลายคนก็ทำมานานแล้วและเห็นผลมาชัดเจนมากมายยังมีอีกหลายท่านที่ยังลังเลหรือละล้าละลังไม่แน่ใจว่าติดแล้วจะดีหรือไม่ช่างที่มาทำบริษัทที่ติดไว้ใจได้หรือเปล่าวันนี้ผมมีคำตอบให้ครับท่านผู้ชมดูรูปนะฮะ นี่คืออาคารบ้านพระอาทิตย์ตึก บี ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์มาพักหนึ่งแล้วตามภาพนะครับบ้านพระอาทิตย์ติดตั้งแผงขนาดห้าสิบกิโลวัตต์ได้ใช้อินเวอร์เตอร์ของหัวเว่ยซึ่งในวงการถือว่าดีที่สุดในตอนนี้ ระบบโซลาร์สมัยนี้เขามีแอปพลิเคชันที่สามารถจะดูการผลิตไฟฟ้าได้ผ่านโทรศัพท์มือถือได้แบบเรียลไทม์เลยเราเปิดแอปดูได้ตลอดเวลาว่าตอนนี้แผงผลิตไฟฟ้าให้เราได้เท่าไหร่เราประหยัดค่าไฟไปได้เท่าไหร่ หลังจากการติดตามผลมาหลายเดือนก็พอจะเป็นประเมินได้เป็นตัวเลขที่เข้าใจอย่างนี้ครับนี่ผมพูดถึงที่บ้านพระอาทิตย์นะฮะทุกวันผมประหยัดค่าไฟได้ขั้นต่ำคือวันละ หนึ่งพัน บาทหนึ่งปีผมประหยัดได้ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ผมลงทุนกับระบบนี้ไปหนึ่งล้านเศษๆต้นๆแปลว่าการลงทุนครั้งนี้ผมสามารถคืนทุนได้ในสามปีหลังจากนั้นก็ยังประหยัดได้อีกอย่างน้อยปีละ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทยาวนานต่อไปเป็นเวลา ยี่สิบ ปีขึ้นไป <coughs> ท่านผู้ชมลองนึกถึงการลงทุนในอีกภาพ ผมลงทุนครั้งเดียวได้ผลตอบแทนกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต่อเนื่องยาวอย่างน้อยขอย้ำนะครับ อีก ยี่สิบ ปี ผมมีความเชื่อและได้ข่าวมาว่าสถาบันการเงินก็ยินดีที่จะให้กู้เพื่อที่จะมาติดโซลาร์เซลล์แล้วมีระยะเวลาที่จะจ่ายเงินคืนนั้นนานพอสมควร ที่บ้านพระอาทิตย์นั้นใช้ระบบโซล่าขนาดกลางๆนะครับ ถ้าเป็นโซล่าที่บ้านเรือนที่เล็กกว่า คงมีระยะเวลาคืนทุนนานกว่านิดหน่อยเฉลี่ยประมาณ สี่ ปีบวกลบ คำถามที่ถามมาคือระบบโซลาร์รูฟเหมาะกับใคร หนึ่งเนื่องจากแผงโซล่ามันผลิตจากแสงอาทิตย์ จึงเหมาะกับบ้านหรือสถานประกอบการที่ใช้ไฟเยอะๆในตอนกลางวัน บ้านที่ต้องเปิดแอร์หรือใช้ไฟในตอนช่วงกลางวันเยอะๆยกตัวอย่างบ้านหลังหนึ่งค่าไฟประมาณเดือนละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท คุณจะประหยัดไฟไปได้เดือนละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าไฟจะเหลือแค่ สองพันหนึ่งร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาท บ้านที่เป็นโฮมออฟฟิศใช้อยู่ด้วยเป็นที่ทำงานไปด้วย อันนี้จะเหมาะมาก อาคารออฟฟิศโรงงานแม้กระทั่งธุรกิจขนาดเล็กเช่นร้านกาแฟร้านค้าต่างๆที่ต้องเปิดแอร์ทั้งวันใช้อุปกรณ์สำนักงานอันนี้ติดแล้วคุ้มสุดๆผลิตไฟได้เท่าไหร่ใช้หมดคุ้มมากๆสำหรับบ้านที่ใช้ไฟฟ้าช่วงกลางวันน้อยมันก็มีทางเลือกอีกทางคือการติดแบตเตอรี่เพื่อจัดเก็บไฟฟ้าไว้ใช้กลางคืนเพิ่มเข้าไปอีกแต่ต้องลงทุนเพิ่มเติมแต่ตอนนี้ราคาแบตเตอรี่ลงทุนต่ำมากและจะเริ่มคุ้มค่าในการลงทุนผมเรียกระบบนี้ว่าไฮบริดมีระยะเวลาคืนทุนยาวออกไปนิดนึงประมาณ ห้าถึงหก ปี แน่นอนครับท่านผู้ชมครับหลายคนยังกังวลเรื่องของความเชื่อมั่นในด้านความปลอดภัยยังไม่กล้าติดตั้งเพราะว่าไม่รู้ว่าช่างเก่งพอไหมเชี่ยวชาญพอหรือเปล่าติดไปแล้วจะมาดูแลต่อเนื่องให้ไหม เรามาดูว่าอะไรบ้างที่เราต้องคำนึงถึง หนึ่ง อุปกรณ์ติดตั้งต้องได้มาตรฐานที่ต้องระวังคือตัวแผงโซล่าตกเกรดและเอามาย้อมแมวขายในราคาถูกซึ่งเป็นเรื่องที่ตรวจสอบไม่ได้เลยแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญแผงที่ตกเกรดจะทำให้เราผลิตไฟฟ้าได้น้อยกว่าที่ควรเป็น สอง การบำรุงรักษาระบบนี้ต้องการ service หลักๆคือต้องล้างแผงให้สะอาดประมาณปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเห็นหลายคนติดตั้งไปพอหมดอายุประกันก็ตามหาช่างไม่เจอแล้วไม่รู้จะให้ใครมาล้างแผงและดูแลต่อไป สาม ความปลอดภัยจากเพลิงไหม้ที่เคยเห็นเป็นข่าวเรื่องไฟลุกไหม้แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาปัจจุบันแผงโซลาร์เซลล์สมัยใหม่เขาปรับปรุงแก้ปัญหาเรื่อง hotspot ที่จะทำให้เกิดความร้อนสะสมโดยเฉพาะจุดที่จะทำให้เกิดการลุกไหม้แล้วแถมยังมีอุปกรณ์เสริมป้องกันอีกหลายชั้นเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ไม่น่ากังวลอีกต่อไป การติดตั้ง Optimizer ให้กับแผงแต่ละแผงเป็นเครื่องมือในการป้องกันการลุกไหม้เพราะมีระบบ Rapid Shutdown ให้กับแต่ละแผงและกับทั้งระบบแถมยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าและที่บ้านพระอาทิตย์ก็ติดตัว Optimizer เช่นกันข้อสุดท้ายข้อสำคัญมาก เราจะติดแผงโซลาร์เซลล์เราต้องเลือกคนที่ติดตั้งที่ชำนาญเชื่อถือได้ทั้งในแง่คุณภาพและความรับผิดชอบท่านผู้ชมอย่าลืมว่าโรงผลิตไฟฟ้าน้อยๆบนหลังคาบ้านออฟฟิศโรงงานมันต้องอยู่กับเราไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปีผู้ติดตั้งรับผิดชอบต้องอยู่ให้กับเราตามตัวมาแก้ปัญหาใดๆได้ตลอดไฮไลท์ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้อยู่ตรงนี้ครับบริษัทผู้เชี่ยวชาญที่ดำเนินการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้กับบ้านพระอาทิตย์นั้นดำเนินการโดยคนที่ผมรู้จักมาหลายปีท่านผู้ชมมากก็คงจะรู้จักดีคือคุณโดมไม่ใช่โดมผู้จองหองนะฮะโดมผู้เป็นทาสของคุณแอนนะฮะสามีคุณแอนจินดารัตน์ผมมารูปไปดูนะฮะเอาสองสามีภรรยาดูด้วยหลายคนไม่รู้ว่าคุณโดมสามีคุณแอนนั้นจบวิศวกรรมไฟฟ้าทำงานมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้มาอย่างยาวนานหลายปีหลังก็ร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงทำงานติดแผงโซล่าในหลากหลายหลายขนาดทั้งบ้านสำนักงานโรงงานขนาดใหญ่เคยติดตั้งใหญ่สุดก็หลายร้อยหรือหลักพันกิโลวัตต์ต้นๆเมื่อคุณแอนคุณโดมมาติดตั้งให้ระบบโซล่าให้บ้านพระอาทิตย์เรียบร้อยและได้ผลอย่างที่ผมเล่าก็เลยอยากจะชักชวนท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องนี้ผมการันตีขอให้เชื่อใจและไว้ใจทีมงานคุณแอนและคุณโดมซึ่งผมรับประกันว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงและมีการรับประกันหลังติดตั้งยาวนานถึงห้าปีถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดดังนี้ครับเข้าไปใน ไลน์นะครับแล้วเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า แอท sunnysolar ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สมัครมาเป็นสมาชิก sondhitalk ใน YouTube ใครยังไม่ได้สมัครสามารถช่วยสนับสนุนได้วิธีการกดคำว่าสมัครลงไปเสียค่าสนับสนุนรายการเพียงเดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น สำหรับแฟนๆที่มีปัญหาการสมัคร สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท sondhitalk